การแตกกันของพรรคร่วมรัฐบาลยังคงจะมีแบบนี้ต่อไป มีโอกาสจะยุบสภาไหมก็มี มีโอกาสจะลาออกไหมก็มีแต่เชื่อว่าเขาจะดันให้ถึงที่สุด การดันให้ถึงที่สุดนั้นก็จะส่งผลเสีย ต่อตัวเขาเองฮะผมเรียนว่างานนี้เอาให้สุดฮะ แล้วหยุด ที่เดิม สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นความขัดแย้งภายในรัฐบาล ซึ่งคราวนี้ทักษิณที่สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นสทรคือเสือกทุกเรื่อง นะครับก็ยอมรับว่าตอนนี้การเมืองกำลังคุกรุ่นมากขึ้น
ว่าผม นายชัยชนก ชิดชอบ ลูกชายคนโตของนายเนวินและนางกรุณาชิดชอบ เลขาธิการพรรคภูมิใจไทย จะไม่มีวันเห็นด้วย กับคาสิโน และ ไม่ใช่แค่พรบฉบับนี้ แต่ทุกๆพรบหลังจากนี้ แม้กระทั่งพรบของพรรคภูมิใจไทย ที่เราคิดขึ้นมาแล้วนำเสนอเพื่อประโยชน์ของประเทศไทย อย่างบ้านเกิดเมืองนอนผมก็จะไม่พิจารณา เพราะว่าสำหรับผมและทุกอย่างที่ผมได้ศึกษามา มันมีเรื่องที่เร่งด่วนกว่า อย่างมหาศาล ท้ายที่สุดผมอยากขอให้ทุกท่านแฟกต์เช็คนะครับ ไปเช็คข้อมูลทุกอย่างที่ผมได้นำเสนอจากใจในวันนี้ แล้วลองพิจารณาตัวเองดู ว่าท่านสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อช่วยเหลือประเทศไทยของเรา คงจะฝากไว้เท่านี้ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับต่อไปนะครับยติของ ท่านวรวิทย์บาลูครับเชิญอาจารย์วรวิทย์ครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับผมวรวิทย์บารู ประชาชาติเขตหนึ่งปัตตานีนะครับขอร่วม อภิปรายนะครับในเรื่องเนื่องจากว่าได้เสนอยติเข้าไปด้วยนะครับ จริงๆแล้วนะครับก็คงไม่ใช้เวลามากนะครับของสภานี้เพราะว่าอย่างที่ประธานได้พูดมี คนที่อยากจะพูดเป็นหลายหลายสิบคนนะฮะ คืออย่างนี้นะครับการกลับมาของทรัมป์ในรอบที่สองเนี่ยนะครับก็ยังคงใช้นโยบายเดิม ก็คือ Make America Great Again ซึ่งเป็นนโยบายที่สานต่อจากนโยบาย American First ที่เราทราบมาตั้งแต่สมัยแรกแต่ยังไม่ ออกฤทธิ์ออกเดชเท่าไหร่นักในขณะนั้นจนกระทั่งถึงขณะนี้ การที่ได้ใช้นโยบายอันนี้นะครับของ อเมริกานี่ครับก็โดยการปกเพื่อที่จะปกป้อง ผลประโยชน์ทางด้านการค้าของอเมริกา ซึ่ง ได้ตระหนักว่าอเมริกาเนี่ยขาดดุลต่อประเทศต่างๆหลายประเทศที่จะโดยเฉพาะกับจีน นะครับจึงได้ จริงๆในสูตรของอเมริกาต่อเรื่องนี้นะครับก็ใช้สูตรของ imbalance นะครับเนื่องจากว่าไม่ ไม่สมดุลกัน
มันไม่เคยมีเรื่อง ถอนตัวหรือเรื่องยุบสภาใดๆนะครับก็
สมัยประชุมก็ ก็ จะจะมีแต่สมัยประชุมหน้าจะเห็นคุณภราดรมาพูดแบบ พูดเป็นในในเมื่อวานนะครับ ว่าอาจจะ สมัยประชุมสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยมันไม่น่าจะมี อยู่ถึง
ยังยังไม่เคยได้ยิน
ครับ
ท่านภราดรพูดเมื่อวานนะคะท่าน
ท่านรองแบท เหรอ
พูดในที่ประชุมค่ะอาจจะไม่มี
พูดว่า อ๋อท่านก็คง พูด ผมไม่ไม่ได้ยินเลยไม่ได้เห็น สีหน้าท่าทาง นะครับยังไม่ได้คุยกับท่านเลย
ซึ่งข้อได้ ซึ่งข้อเท็จจริงการเมืองมันก็ไม่น่าจะมีเหตุปัจจัยที่จะเป็นเช่นนั้น
ผมว่าทุกอย่างมันก็พูดคุยกันได้หมด
ครับ
นะครับแล้วก็ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ บอกไว้แล้วว่าท่านก็จะ ใช้เวลาหารือกับทางหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลมากขึ้น ทุกครั้งที่มีการหารือโดยท่านนายกรัฐมนตรีมันก็ไม่เคยมีอะไรที่ ไม่ ตกลงกันไม่ได้หรือว่ามีความขัดแย้งใดๆกันเลยนะครับทุกพอท่านนายกรัฐมนตรี เชิญหารือทุกคนทุกคนก็ พยายามที่จะ ทำทุกอย่างเพื่อจะให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ให้เกิด ความสำเร็จตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว
ก็แปลว่าการเมืองหลังสงกรานต์นี่ก็จะชุ่มฉ่ำไม่ไม่ร้อนแรงใช่ไหมอย่างที่มีคนวิเคราะห์กัน
จริงๆมันไม่มีความร้อนแรง อะไรหรอกครับทุกอย่างมีเหตุมีผล แล้วก็ถ้าใช้เหตุใช้ผลในการ พูดคุยหารือกันทุกอย่างมันก็จะจะมีทางออกนะครับ ก็ก็ทุกที่ผ่านมามันก็มีทางออก ทุกครั้งนะครับ
กับ
คุณน่า
พ่อคุณชัยชนก
คุยแล้วคุยใครนะ
ท่านเนวินนะคะท่านว่าไง
คุยท่านเนวินคุยทุกวันอยู่แล้ว
กับเรื่องที่เกิดขึ้น
โทร มี มีอะไรก็คุยกันทุกวันเรื่อง รถแข่งเรื่องบอลเรื่องอะไรก็คุยคุยไปเรื่อย
ได้คุยกับคุณเนวินแล้วหรือยังคะหลังจากที่ลูกชายได้อ่าเปิดความรู้สึกในสภาตรงนั้นนะคะ
ก็มี เข้าใจว่าท่านอนุทินนะนะหัวหน้าพรรค ได้คุยกับนายกแล้ว ว่าท่านอนุทินบอกว่าพรรคของภูมิใจไทยไม่มีปัญหา
ควรจะถอยมาก่อนไหมคะเพื่อรอจังหวะใหม่อย่างคุณพิธาเองทางฝ่ายค้านเองก็มองว่าทางรัฐบาลดันไม่ถูกจังหวะไม่ถูกเวลา
ไม่เป็นไรพอดีมันมีเรื่องทาริฟเข้ามาเรื่องเรื่องภาษีของอเมริกาเข้ามาแต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไร
มองพฤติการของภูมิใจไทยยังไง
ก็ภูมิใจไทยก็คือภูมิใจไทย
จะเป็นปัญหาให้กับนายกอิงไหมคะ
ตบสูตรกันไปแบบนี้มันจะไปครบเทอมไหมคะ
ไอ้เรื่องครบมันมีปัญหาหรอก ไม่มีปัญหา
เป็นลักษณะของแบ่งกันเดิน
วันนี้มันมันไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าภูมิใจไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของพรรคร่วมรัฐบาลเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นเป็นพรรคที่ใหญ่อันดับสองของพรรคร่วมรัฐบาล แต่ว่าพรรคร่วมรัฐบาลก็มีจำนวนมากพอ นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรซึ่งภูมิใจไทยก็รู้ดีว่าไม่มีปัญหาอะไรถ้าหาก ถ้าหากจะมีการ เอ่อไม่เข้าใจกัน
นายกอิงไม่เหนื่อยใช่ไหมคะกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับภูมิใจไทย
เอ่อมันยังอยู่ในภาวะที่ไม่มีปัญหายังพูดได้อยู่
ความขัดแย้งระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเตะหลักขัดขากันไปมาในขณะที่ภูมิใจไทยก็เปลี่ยนโลโก้ในวันที่หกเมษายนคือวันจักรี นะครับจากเดิมเป็นพรรคหลายสีแหละคราวนี้ก็เหลือสีเดียวคือสีน้ำเงินเท่านั้นในขณะที่ลูกเนวินชิดชอบ นะครับก็ออกมายืนยัน ว่าจะต่อต้านทุกวิถีทางเพื่อไม่เอา นะครับพระราชบัญญัติ คาสิโนหรือสถานบันเทิงครบวงจรทักษิณชินวัตรนะฮะก็ออกมามีท่าทีที่ค่อนข้างจะชัดเจน นะครับบอกว่าเป็นเรื่องระหว่างภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยเป็นเรื่องการเมืองการเมืองมันอ้อมไปอ้อมมาแต่ลูกสาวตัวเองตรงไปตรงมา ความขัดแย้งระหว่างพรรคภูมิใจไทย ความขัดแย้ง ระหว่างพรรคเพื่อไทย โดยทักษิณชินวัตรและเนวินชิดชอบ ที่ผ่านมาเนวินชิดชอบ นะครับเคยเป็นลูกน้องของทักษิณชินวัตรแต่ปรากฏการณ์เรื่องของกล้าอย่าง นะครับทักเนวินชิดชอบก็สาบานตนว่าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หลังจากมีคำพิพากษาออกมาบริเวณหน้าศาลฎีกา นะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับเนวินก็แสดงตัวชัดเจน นะครับ อยู่ฝั่งสีน้ำเงิน นะครับแล้วก็ยึดประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญความขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่ายถึงแม้จะมีการเจรจาเรื่อง Complex Entertainment นะครับเรื่องของสนามช้าง งานแข่งรถซูเปอร์โมบิลนะฮะที่เกิดขึ้นนะฮะ ก็ไม่สามารถที่จะหาข้อยุติอะไรได้ชัดเจน การที่ออกมาของลูกชายเนวินชิดชอบนะครับต่อต้าน Complex Entertainment นะครับในขณะที่ทักษิณก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องของการเมือง นะครับเพราะถ้าเดินต่อไปนะครับถ้ากฎหมายนี้ไม่ผ่าน นะครับรัฐบาลก็ ต้องยุบสภาหรือว่าลาออกก็มีสองแนวทางที่ทำก็ทำได้แค่นั้นอย่างที่ผมเรียนมาตลอดนะ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับเราคงเห็นหลักอยู่บนสามประการหนึ่ง สถานการณ์ของทหารเงียบกริบ นะครับและเริ่มมีข่าวออกมาชัดเจนแล้วนะครับหลายต่อหลายเดือนแล้ว บอกว่าทหารไม่เอาด้วยกับรัฐบาลของอุ๊งอิ๊ง และไม่เอาด้วยกับทักษิณชินวัตรนั่นคือข้อที่หนึ่ง สอง เรื่องของนิติรัฐนิติธรรมก็จ่อคอหอยจนหายใจแทบไม่ออกอยู่แล้ว ตอนนี้นะครับและประการที่สาม พรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเองวันนี้ก็คงเห็นชัดเจนว่าการแตกกันเองกำลังเกิดขึ้น การทักษิณออกมาพูดแบบนี้ก็เพื่อที่จะเลี้ยงสถานการณ์แต่การเลี้ยงสถานการณ์ของทักษิณเท่าไหร่ นะครับยิ่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักลงทุนนั้นน้อยลงตามเวลาของมัน นะครับการแตกกันของพรรคร่วมรัฐบาลยังคงจะมีแบบนี้ต่อไป มีโอกาสจะยุบสภาไหมก็มี มีโอกาสจะลาออกไหมก็มีแต่เชื่อว่าเขาจะดันให้ถึงที่สุด การดันให้ถึงที่สุดนั้นก็จะส่งผลเสีย ต่อตัวเขาเองฮะผมเรียนว่างานนี้เอาให้สุดฮะ แล้วหยุด ที่เดิม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศไทยผ่านวันวานมานานนัก แสนภูมิใจแจ้งประจักษ์ทั้งโลกา เรามีชาติศาสนาองค์ราชา ยังยืนมาอยู่คู่ฟ้าคู่แผ่นดิน บรรพบุรุษพลีชีพรักษาชาติความรักชาติจดจำไว้ไม่เคยสิ้น ขอปกป้องบ้านที่รักด้วยชีวิน พาแดนดินพัฒนาให้ก้าวไกล เกิดเป็นไทยต้องสืบสานอย่างสร้างสรรค์ มุ่งความดีต้องไม่หวั่นแน่วแน่ไป คนไทยมีราชาไว้ในดวงใจ เกิดเป็นไทยต้องพิทักษ์รักแผ่นดิน ประเทศไทยผ่านวันวานมานานนัก แสนภูมิใจแจ้งประจักษ์ทั้งโลกา เรามีชาติศาสนาองค์ราชา ยังยืนมาอยู่คู่ฟ้าคู่แผ่นดิน บรรพบุรุษพลีชีพรักษาชาติ ความรักชาติจดจำไว้ไม่เคยสิ้น ขอปกป้องบ้านที่รักด้วยชีวิน พาแดนดินพัฒนาให้ก้าวไกล เกิดเป็นไทยต้องสืบสานอย่างสร้างสรรค์ มุ่งความดีต้องไม่หวั่นแน่วแน่ไป คนไทยมีราชาไว้ในดวงใจ เกิดเป็นไทยต้องพิทักษ์รักแผ่นดิน บอกโลกไปเรื่องลือไกล ไทยคือไทย